ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผนึกกำลัง ราฟาเอล วารานอุทิศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเกมแดงเดือดให้แนวรับทุกคน ราฟาเอล วารานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอุทิศรางวัล Player of the Match หรือ Man of the Match เดิม ที่ได้รับจากเกมที่ต้นสังกัดเสมอกับลิเวอร์พูลศูนย์ต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาให้กับอังเดร โอนาน่าและบรรดาเพื่อนร่วมทีมในแดนหลัง ก่อนลงเล่นนัดดังกล่าวหลายคนฟันธงว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะชนะสูง รวมถึงน่าจะยิงได้หลายลูกด้วยเพราะพวกเขามีฟอร์มโดยรวมเหนือกว่าแมนยูไนเต็ด แถมซีซั่นที่แล้วก็เคยเปิดบ้านไล่ถล่มคู่ปรับตลอดกาลไปถึง เจ็ดต่อศูนย์ แต่กลับกลายเป็นว่าทีมเยือนเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นจนได้หนึ่งแต้มกลับบ้าน ทางนี้วารานได้รับเลือกให้เป็น Player of the Match ในเกมนั้นจากทางพรีเมียร์ลีก หลังเขาปักหลักในแดนรับได้อย่างเหนียวแน่น ซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ถ่ายรูปรางวัลพร้อมกับโพสต์ลง อินสตาแกรม เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต แถมยังแท็กชื่อ ไอ ดี ของอังเดร โอนาน่า ลุค ชอว์ จอห์นนี่ อีแวน และเดียโก้ ดาโลด้วยเพื่อเป็นการสื่อว่านี่เป็นรางวัลที่เกิดจากการผนึกกำลังของแดนหลังทุกคน สานต่อจากแดงเดือด ลุค ชอว์เร้าแมนยูต้องเล่นให้ดีแบบคงเส้นคงวา ลุค ชอว์แบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าต้องเล่นด้วยฟอร์มที่ดีแบบคงเส้นคงวาให้ได้ หลังล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ผลการแข่งขันที่ออกมาทำให้หลายคนแปลกใจกันพอตัวเพราะหลายเกมก่อนหน้านี้ฟอร์มของปีศาจแดงแย่กว่าหงส์แดงเยอะสุดๆ ดาวเตะชาวอังกฤษเผยว่านี่ต้องเป็นรากฐานของเรา เราต้องทำให้ได้แบบนี้ในทุกนัด ไม่ว่าจะเป็นการเยือนแอนฟิลด์หรือที่บ้านของเราเองก็ตาม ทุกอย่างมันต้องเป็นแบบเดิมอยู่เสมอ ผมคิดว่าความคงเส้นคงวาคือสิ่งที่เราขาดไปในฤดูกาลนี้ มีบางเกมที่เราเล่นได้ยอดเยี่ยม ยกตัวอย่างเช่นวันที่เจอกับเชลซี ที่บ้านของเราเองที่เล่นได้ดีมากๆแต่พอต่อมาเราทำให้ตัวเองต้องผิดหวังด้วยการเจอกับบอร์นมัธที่บ้านของตัวเองแล้วแพ้ไปศูนย์ต่อสาม มันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เราไม่สามารถยอมรับเรื่องแบบนั้นได้ เราต้องแก้ไขเรื่องนั้นและเปลี่ยนมันให้ได้โดยเร็ว เพราะเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นต่อไปไม่ได้ แม็คโทมิเนย์สุดภูมิใจสวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพแมนยูเกมแดงเดือด ผมภูมิใจมากที่ได้รับเกียรติเดินนำทีมลงสนามในวันนี้ มันเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเส้นทางอาชีพของผม กับการได้เป็นกัปตันทีมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมได้รับมันมาแล้วสองคน ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก ผมรู้ระบบและขั้นตอนการทำงานของผม และผมขอบคุณกับการได้รับโอกาสนี้ และแน่นอนผมหวังว่าจะได้รับมันอีกในอนาคต ผมมีเป้าหมายเล่นให้ดีที่สุดในเกมการแข่งขัน ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้น ไม่สนใจว่าใครจะว่าอย่างไร หรือคิดอย่างไรกับผมผมต้องการเล่นฟุตบอลให้ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นคือสิ่งเดียวเท่านั้นที่ต้องการ ผลเสมอศูนย์ต่อศูนย์ในเกมนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ และมีคะแนนตามหลังพื้นที่แชมเปี้ยนลีก เจ็ด คะแนน จากการลงเล่นไปแล้ว สิบเจ็ด เกม แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอระบายลงทางโซเชียลมีเดียไม่ต้องการเห็นสโมสรซื้อขาดโซฟิยานอัมราบัตกองกลางโมร็อกโกจากฟิออเรนติน่า อัมราบัตถูกประเมินผลงานว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเสมอลิเวอร์พูลศูนย์ต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ก็อยู่ในสนามจนจบ เก้าสิบ นาทีสร้างความหงุดหงิดใจให้กับแฟนบอลอย่างมาก แฟนบอลผีแดงจำนวนไม่น้อยใช้โซเชียลมีเดียแสดงความคิดเห็นว่าสโมสรไม่ควรเซ็นสัญญาถาวรกับอัมราบัตเพราะไม่เพียงแค่ฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจที่แอนฟิลด์แล้วผลงานของกองกลางทีมชาติโมร็อกโกก่อนหน้านี้ก็น่าผิดหวังเช่นกัน จากสถิติที่จดบันทึกโดยโซฟาสกอร์อัมราบัตมีตัวเลขการผ่านบอลที่แม่นยำเพียง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นตัวเลขการดวลกับคู่แข่ง แปด ครั้งชนะเพียงครั้งเดียวและที่แย่ไปกว่านั้นคือการเสียการครองบอลไปถึง สิบหก ครั้งในเกมเดียว เมื่อพิจารณาจากผลงานก่อนหน้านี้แล้วจึงไม่น่าแปลกใจอะไรที่แฟนๆผีแดงต่างรู้สึกผิดหวังกับกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรนับตั้งแต่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อปีที่แล้ว ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้ฟิออเรนติน่าไปแล้ว สิบ ล้านยูโรสำหรับข้อตกลงยืมตัวอัมราบัตตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยมีเงื่อนไขซื้อขาดในราคา ยี่สิบจุดห้า ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมอีก ห้า ล้านยูโร เดอร์มอต กาลาเกอร์อดีตเป้าพรีเมียร์ลีกยืนยันดิโก้ดาโลแบ็กแมนยูไนเต็ดควรถูกเหลืองสองใบติดในเกมเสมอลิเวอร์พูลศูนย์ต่อศูนย์แต่สำหรับดาวิดนูนเยสซึ่งเถียงผู้ตัดสินเช่นกันเป็นจังหวะที่ตอบยากว่าสมควรโดนด้วยหรือไม่ บิ๊กแมตช์วันอาทิตย์จบไร้สกอร์ยังมีดราม่าช่วงทดเจ็บดาโลประท้วงใส่ไมเคิลโอลิเวอร์ที่ให้เขาเสียทุ่มอย่างผิดพลาดแต่กลับโดนเหลืองสองใบติดภายใน สิบห้า วินาที แกรี่เนวิลกับเจมี่คาราเกอร์ตำนานจากสองสโมสรวิจารณ์โอลิเวอร์ไม่ควรถึงขั้นไล่ดาโลออกแต่ทางกาลาเกอร์ยืนยันอดีตเพื่อนร่วมอาชีพทำถูกต้อง เมื่อคุณดูภาพช้ายูไนเต็ดควรเป็นฝ่ายได้ทุ่มกรรมการผู้เคยทำหน้าที่ระหว่าง หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง สองพันเจ็ด กล่าวกลางรายการเมื่อวันจันทร์แต่ย้อนไปตอนเห็นจังหวะนี้ในเวลาจริงผมก็ยังไม่มีความมั่นใจดังนั้นโอลิเวอร์ไม่ได้ให้ลูกทุ่มผิดฝั่งแบบชัดเจน ขณะเดียวกันคุณไม่สามารถแสดงพฤติกรรมแบบดาโลได้มันเป็นภาพที่ดูไม่ดีซึ่งถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่นี่คือบทลงโทษที่เราผู้ตัดสินใช้ในฤดูกาลนี้และเป็นเหตุผลที่คุณเห็นการแจกใบเหลืองจำนวนมากด้วยข้อหาเถียงกรรมการ เกมที่แอนฟิลด์ก่อนหน้านั้นช่วงกลางครึ่งแรกมีจังหวะนูนเยสกระแทกจอห์นนี่อีแวนล้มเสียฟาวล์แต่ยังไม่หยุดเล่นยิงบอลทิ้งแถมเข้าไปพูดบางอย่างกับผู้กำกับเส้นจนโอลิเวอร์แจกเหลือง หัวหอกหงแดงยังออกท่าทางปรบมือยกนิ้วโป้งซึ่งมีหลายฝ่ายมองว่าเข้าข่ายประชดคำตัดสินควรโดนเหลืองสองเช่นกันและกาลาเกอร์ถูกพิธีกรถามความชัดเจน มันเป็นจังหวะที่ตอบได้ยากเพราะกรณีลักษณะนี้เราไม่มีหลักการชัดเจนแบบวิชาวิทยาศาสตร์ คุณบอกผมว่าดาโลไม่ควรโดนเหลืองสองใบแต่สองนาทีถัดมาคุณกลับต้องการให้นูนเยสโดนสามใบรวด ผมไม่มีคำตอบจะให้เพราะไม่ว่าทางเลือกไหนคุณจะบอกว่าผมคิดผิด ภายใต้โลกฟุตบอลยุคปัจจุบันเหล่ากรรมการไม่มีทางเลือกผมเข้าใจที่ยูไนเต็ดเรียกร้องให้ดาวินโดนไล่ออกแต่ผู้ตัดสินในสนามไม่ได้ตัดสินใจทำแบบนั้น มีรายงานว่า อาร์ บี ไลป์ซิกสโมสรดังจากเยอรมนีสนใจเซ็นสัญญากับเจดอน ซานโชแนวรุกโลกลืมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซานโชถูกจับดองแบบไม่มีกำหนดนับตั้งแต่ออกแถลงการตอบโต้เอริค เทน ฮากหลังเฮดโค้ชชาวดัตช์บอกว่าเขาซ้อมไม่ดีพอจนไม่มีชื่อในเกมพ่ายอาร์เซนอลเมื่อเดือนกันยายน นั่นทำให้มีข่าวลืออย่างหนักว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษซอแววย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้และล่าสุดไลป์ซิกเป็นอีกทีมที่สนใจตามรายงานของบิลสื่อจากเมืองเบียร์ ก่อนหน้านี้บริเซียดอร์ทมุนด์มีข่าวพัวพันอยากจะเซ็นสัญญากับซานโชกลับไปอีกครั้งแต่ค่าเหนื่อยของเขากลายเป็นอุปสรรคสำคัญส่วนบาร์เซโลนาและยูเวนตุสก็ติดตามสถานการณ์เช่นกัน ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยว่าจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของยูไนเต็ดเดินทางไปซาอุดิอาระเบียเจรจากับบรรดาทีมเจ้าสัวเสนอขายซานโชรวมด้วยกาซิมิโร่ ราฟาเอล วารานและอองโตนี่มาร์กซิยาวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเพื่อระดมทุนซื้อแข้งใหม่ตลาดหน้าหนาวนี้ เรอัลมาดริดตกเป็นข่าวสนใจดึงตัวราฟาเอล วารานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ราชันชุดขาวเจอวิกฤตแนวรับพาเรตกันเจ็บหลังจากล่าสุดดาวิดอาลาบาเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดระหว่างเกมที่ชนะเบียร์เรอัลสี่ต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตอนนี้คาร์โลอันเชลติเหลือกองหลังอาชีพเพียงสองรายเท่านั้นคือนาโชกับอันโตนิโอ ลูดิเกอร์โดยรายหลังลงสนามบ่อยจนแทบไม่ได้พักเลย สโมสรวางแผนเสริมแกร่งให้ตำแหน่งนี้เมื่อเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากรูดิเกอร์และนาโชต่างก็อยู่ในวัยเลขสามดังนั้นจึงอาจพิจารณาดึงกองหลังรายใหม่เข้ามาแก้ขัดชั่วคราวเท่านั้นในช่วงหน้าหนาว คาเดนาโคเป้สื่อจากแดนกระทิงดุรายงานว่าวารานเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โลสบังโกสอาจดึงเข้ามาแบบยืมตัว กองหลังชาวฝรั่งเศสไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองที่ต้องตกเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งในซีซั่นนี้นั่นอาจทำให้เขาพร้อมสำหรับการย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาล อีกทางเลือกของพวกเขาคือการเรียกตัวราฟามารินกลับมาจากการยืมตัวที่เดปอร์ติโบอาลาเบส โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือโรม่ากล่าวหามีนักเตะและบุคลากรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนผู้เป็นตัวขวางความสำเร็จของสโมสรซึ่งหลงเหลือมาตั้งแต่ยุคเขาเข้าคุมเมื่อเจ็ดปีก่อนโดยไม่ระบุชื่อว่าใคร วันจันทร์ที่ผ่านมาจอห์นโอบีมิเกลอดีตลูกทีมสมัยเชลซีปล่อยรายการ YouTube มูรินโญ่โฟนอินสัมภาษณ์จากกรุงโรมโดยความยาวกว่าหนึ่งชั่วโมงและมีบางส่วนซึ่งสเปเชียลวันกล่าวถึงช่วงเวลากับปีศาจแดง ผมเจอหลายคนที่ยูไนเต็ดซึ่งหลังจากคุมได้สองเดือนผมบอกสโมสรว่าหากยังมีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ทีมจะไม่มีวันประสบความสำเร็จมูรินโญ่กล่าว จนมาถึงตอนนี้กลุ่มคนพวกนั้นก็ยังอยู่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นบางรายแต่รวมถึงบุคลากรในส่วนอื่นของสโมสรด้วย ยูไนเต็ดยังมี ซี อี โอ ที่ยอดเยี่ยมและหากย้อนกลับไปผมคงอยากจะร่วมงานด้วยนั่นคือริชาร์ดอาร์โนแต่ตอนนี้เขาคงเตรียมลาสโมสรแล้ว อาร์โนเคยทำงานกับผมในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดแต่ไม่ใช่ ซี อี โอ และคงเป็นเรื่องดีหากผมมีเขาอยู่เคียงข้างแต่ตอนนั้นการโน้มน้าวสโมสรไม่ใช่เรื่องง่ายผมเคยเปลี่ยนผู้เล่นยูไนเต็ดคนหนึ่งออกช่วงพักครึ่งจากนั้นเอเย่นต์ของเขากล่าวหาว่าผมกำลังบูลลี่ลูกทีม ตอนนั้นผมต้องการเปลี่ยนแปลงมันเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างแต่ตอนนี้ผมแค่หัวเราะเมื่อมองย้อนกลับไป ทั้งนี้ผู้เล่นปัจจุบันของยูไนเต็ดมีเพียงแค่ลุค ชอว์ อองโตนี่ มาร์คซิยาว สกอตต์ แม็กโทมิเนย์และมาร์คัส แรชฟอร์ด ที่หลงเหลือจากซีซั่นแรกของมูรินโญ่ ถึงแม้จะขัดแย้งกับคนในของสโมสร แต่กุนซือโปรตุเกสวัย หกสิบ ยังกล่าวเพิ่มเติม แสดงความรู้สึกที่ดีกับแฟนบอลแมนยูไนเต็ด ผมเคยกลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งหนึ่งเพื่อออกรายการวิเคราะห์เกม ทั้งสนามก็ปรบมือร้องเพลงให้ผม มูรินโญ่พูดต่อ หากเรื่องแบบนั้นเกิดเมื่อผมกลับไปอินเตอร์ มาดริด ปอร์โต หรือเชลซี คุณอาจบอกว่าเป็นเพราะความสำเร็จที่เราทำได้ แต่เมื่อสโมสรที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อย่างยูไนเต็ดทำแบบนั้นให้กับโค้ชผู้คว้าแค่แชมป์ยูโรปาลีกคัพ คอมมูนิตี้ชิลด์และจบที่สองในลีก ผมจึงได้ข้อสรุปแฟนบอลยูไนเต็ดต่างรู้ดีว่าผมทุ่มเททุกอย่างแล้ว และรักสโมสรแค่ไหน ดังนั้นผมไม่มีความเสียใจกับช่วงเวลานั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ